بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته หลังจากที่ได้สรรเสริญอัลเลาะห์ตะอาลาและกล่าวศอลาวาตแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วช่วงนี้เราก็พบกับสาระ ที่น่ารู้หรือสาระที่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องรอมฎอนนะครับยามะอะห์นาชิรุลค็อยรนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอในวันนี้ก็คือความพิเศษของรอมฎอนเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทาน ให้กับประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นเดือนที่มีความพิเศษนะหลายประการที่เราอยากจะทำความเข้าใจนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจ อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานอัลกุรอาน ซึ่งเป็นธรรมนูญชีวิตของ มนุษยชาติในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะซึ่งเป็น ทางนำสำหรับมนุษยชาติเนี่ยนะก็ถูกประทานลงมาในเดือนที่มีความจำเริญอันนี้ เดือน รอมฎอนมุบารอกนะซึ่งพระองค์ทรงตรัสในอัลกุรอานว่าชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานฮุดัลลินนาซิบะยีนาติมินัลฮุดาวัลฟุรกอน เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานหรืออัลกุรอานเนี่ยถูกประทานลงมาเป็นทางนำสำหรับมนุษยชาติแล้วก็เป็นหลักฐานที่แจ่มแจ้งนะจากทางนำของอัลเลาะห์ตะอาลาและก็เป็นข้อแบ่งแยกระหว่างสัจธรรมกับความเท็จเพราะฉะนั้นอัลกุรอานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการ ดำเนินชีวิตของมนุษย์ถูกประทานมาในเดือนนี้แล้วก็นักวิชาการได้กล่าวถึงว่าอัลกุรอานนะถูกประทานในคืนไลลาตุลกอดัรนะซึ่งเป็นคืนหนึ่งของเดือน รอมฎอนนะครับ นอกจากนี้แล้ว ความพิเศษของเดือนนี้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงในหะดีษของท่านก็คือ เป็นเดือนที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงเปิด ประตูสวรรค์ นะแล้วก็ ปิดประตูนรก แล้วก็ พันธนาการหรือล่ำบรรดาชัยฏอนที่ดื้อรั้นทั้งหลาย นะซึ่งมีหะดีษที่รายงานโดยอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาดะคอละรอมฎอนุ ฟูติฮัตอับวาบุลญันนะห์ เมื่อเดือนรอมฎอนเข้ามา ประตูสวรรค์ก็ถูกเปิด วะกุลลิกอดอับวาบุญะฮีม อับวาบุญะฮันนัมโทษนะและ ประตูนรกก็ถูกปิด วะซุนซิละติชชยาตีน และบรรดาชัยฏอนก็ถูกพันธนาการหรือถูกล่ำแล้วก็มีอีกริวายะห์หนึ่งบอกว่าอิซากานะอัวลุไลละตินมินชะฮรีรอมฎอนซุฟฟิดัตอัชยาตีน เมื่อถึง คืนแรกของเดือนรอมฎอน บรรดาชัยฏอน หรือมารร้ายก็ถูกพันธนาการหรือถูกล่ำ วามารอดาตุนจินนีและบรรดาจินที่ดื้อรั้นทั้งหลายก็ถูกพันธนาการเช่นกัน วะกุลลิกอดอับวาบุนนาร์ ประตูนรกก็ถูกปิด ฟะลัมยุฟตะฮ์มินฮาบาบุนนะไม่มีประตูใดของนรกที่ถูกเปิดในเดือนนี้ วะฟุติฮัตอับวาบุนญันนะ และประตูสวรรค์ทั้งหลายก็ถูกเปิด ฟะลัมยุกลักมินฮาบาบุนไม่มีประตูใดของสวรรค์ที่ถูกปิด วะยุนาดีมุนาดินยาบากียันค็อยริอักบินวะยาบากียันชัรริอักซิร และอัลเลาะห์ตะอาลาให้บรรดาให้มาลาอิกะฮ์ของพระองค์ทรงประกาศให้ประกาศว่าโอ้ผู้แสวงหาความดีพวกเจ้าจง ไปข้างหน้าหรือว่าจงมาหาความดีเถิด และผู้ที่แสวงหาความชั่วก็จงหยุดมาถึงไม่มีทางสำหรับพวกเจ้าในเดือนนี้นี่คือเป็น ความจำเริญที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานมาในเดือน รอมฎอนนะซึ่งไม่มีใน เดือนอื่นนะครับนะโดยการที่พระองค์ทรงเปิดประตูสวรรค์นะการเปิดประตูสวรรค์นะนักวิชาการอธิบายว่าก็ในเดือนนี้นะความดีงานที่ดีทั้งหลายจากบรรดามุมินมันมีมาก นะคือมีงานที่ดีๆมากแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้พวกเขาได้ทำความดีในเดือนนี้เพราะความดีในเดือนนี้เป็นความดีที่รับการเพิ่มพูนนะมากกว่าเดือนอื่นๆแล้วก็การปิดประตูนรกก็เป็นความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลานะแก่บ่าวของพระองค์ก็เพราะว่าบรรดาผู้ศรัทธา ในเดือนนี้เขาก็จะทำสิ่งที่เป็นมะซียะห์เนี่ยน้อยนะคือไม่ค่อยมีการกระทำในสิ่งที่เป็นมะซียะห์กันแล้วก็บรรดาชัยฏอนก็ถูกพนาการถูกล่ำนะเพื่อที่จะปล่อยให้บรรดาผู้ศรัทธามีโอกาสที่จะทำความดีมากยิ่งขึ้นและโอกาสจะปลดปล่อยตัวเองให้พ้นจากความชั่วมากยิ่งขึ้นอันนี้คือความประเสริฐที่หรือความดีนะความพิเศษของเดือนรอมฎอน และนอกจากนั้นในเดือนรอมฎอนอย่างที่กล่าวแล้วว่ามันมีคืนหนึ่งของเดือนรอมฎอนที่เราเรียกว่าคืนไลตุลกอดัรซึ่งการทำความดีในคืนนั้น นะ เป็นความดีที่เพิ่มพูนมากมายมากกว่านะหรือดียิ่งกว่าการทำความดีในคืนอื่นหรือในเดือนอื่นถึง 1,000 เดือนนะครับนะดีกว่าคืนอื่นถึง 1,000 เดือนนะท่านนบีได้กล่าวว่ามันก็มาไลละตันกอดรีอีมานันวะติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ นะใครก็ตามที่ ทำการละหมาดในยามค่ำคืนของคืนไลลาตุลกอดัรเขาก็จะรับการอภัยบาปที่ผ่านมาเพราะนั้นคืนไลลาตุลกอดัรก็เป็นคืนหนึ่งของเดือนรอมฎอนซึ่งท่านนบีให้เราได้แสวงหาไลลาตุลกอดัรในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนในช่วง10วันสุดท้ายแล้วก็ในวันที่เป็นขี้นั่นก็เป็นความดีที่ไม่มีในเดือนอื่นซึ่งมีแค่ครั้งเดียวในเดือนเดียวคือเดือนรอมฎอนและความดี ที่จะได้รับมากกว่า 1,000 เดือนซึ่งถ้าหากว่าคิดเป็นปีแล้วก็83 ปีกับ4เดือนกว่าเลยนะซึ่งเป็นความดีที่มากมายใหญ่หลวงนะที่ไม่มีในเดือนอื่นๆนอกจากนี้แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงบัญญัติ การถือศีลอดในเดือนนี้คือในเดือนรอมฎอนซึ่งการถือศีลอดเนี่ยเป็นงานที่ดีที่สุดงานหนึ่ง นะเพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ใน คือเป็นหะดีษ กุดซีนะซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสว่ากุลลูอามัลิบนีอาดัม ยูดออาฟูอัลฮะซานะตูบิอัชริอัมซาลิฮาอิลาซับอิมิอะติดิอฟิน นะ ท่านนบีได้กล่าวว่าการงานของมนุษย์ ทั้งหมดนะครับจะได้รับการเพิ่มพูน นะแล้วก็ความดีหนึ่งจะได้รับ10เท่านะจนไปถึง700เท่านะแล้วอัลลอฮ์ทรงตรัสว่านะพระองค์ทรงตรัสว่าอิลลัสซอมยกเว้นการถือศีลอด ฟะอินนะฮูลีวะนะอัจซีบิฮิ ยะดะอูชะฮวะตะฮูวะตออามะฮูมินอัจลี ยกเว้นการถือศีลอด เพราะการถือศีลอดนั้นมันเป็นของฉันและฉันจะเป็นผู้ที่ตอบแทน มันด้วยตัวของฉันเอง เขาได้ละทิ้ง ชะฮวะหมายถึงอารมณ์ความใคร่ของเขา แล้วเขาละทิ้งอาหารของเขาเนื่องจากฉันหรือเพื่อฉันเพราะนั้นการถือศีลอด ผู้ถือศีลอดที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาก็ทำเพื่อพระองค์อย่างเดียวไม่ได้ทำเพื่อแสวงหาสิ่งอื่นใดเพราะนั้นการตอบแทนจึงเป็นการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่และพระองค์เป็นผู้ทรง ให้การตอบแทนโดยพระองค์เองโดยใบมอบหมายให้มาลาอิกะห์นะเป็นผู้ที่ให้การตอบแทนแก่ผู้ถือศีลอดนั่นคือความดีที่ยิ่งใหญ่รางวัลที่ยิ่งใหญ่ได้จากการถือศีลอดแล้วก็การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะ นอกจากนี้นะครับ การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน แล้วก็การทำการละหมาดในเดือนรอมฎอนนะเป็นที่มาของการได้รับการให้อภัยจากอัลเลาะห์ตะอาลานะเหมือนดังที่ในหะดีษนะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามันซอมารอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิแล้วก็อีกริวายะห์หนึ่งว่ามันกอมารอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมากัดดะมะมินซัมบินะผู้ใดที่ทำการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ด้วยการศรัทธา ด้วยการศรัทธาหมายถึงไม่ใช่ถือศีลอดไปตามประเพณีไม่ได้ถือศีลอดไป เพื่อที่ให้คนเห็นว่าเราถือศีลอดแต่ด้วยการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาด้วยการเชื่อในคำสัญญาของพระองค์นะ แล้วก็ด้วยอิห์ติซาบันอิห์ติซาบันก็คือด้วยการแสวงหาความโปรดปรานหรือรางวัลจากพระองค์นะไม่ได้แสวงหาความพอใจของใครเพราะฉะนั้นใครที่ถือศีลอดในตอน กลางวันของเดือนรอมฎอนด้วยการศรัทธาและก็ด้วยการแสวงหาความ โปรดปรานหรือรางวัลจากอัลเลาะห์ตะอาลา เขาจะรับอภัยบาปที่ผ่านมาแล้วก็มีหะดีษก็มันก็มาคือผู้ใดที่ทำการละหมาดในยามค่ำคืนเพราะในเดือนรอมฎอน มันก็มีสองกิจกรรม กิจกรรมกลางวันก็คือถือศีลอด กิจกรรมกลางคืนก็คือการละหมาดที่เราเรียกว่าละหมาดตะเราะวีห์หรือกิยามุรอมฎอน ใครที่ทำการยืนละหมาดในยามค่ำคืนของรอมฎอนด้วยการศรัทธาและการแสวงหาความโปรดปรานหรือว่าผลบุญจากอัลเลาะห์ตะอาลาหรือรางวัลจากพระองค์พระองค์จะทรง อภัยในบาปที่ผ่านมานี่คือ ความดีหรือคุณค่า ที่ปรากฏในเดือนรอมฎอนซึ่งเดือนอื่นไม่มีเหมือนกับเดือนรอมฎอน นอกจากนี้แล้วนะครับท่านนบียังกล่าวถึงว่าการทำความดี การทำอุมเราะห์ การทำอุมเราะห์ในเดือนปกติก็เป็นความดีอยู่แล้วแต่ถ้าใครไปทำอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอนนั้น ความดีของอุมเราะห์หรือรางวัลอุมเราะห์นั้นเหมือนกับรางวัลของการประกอบพิธีฮัจญ์ เพราะนั้น ท่านนบีได้กล่าวไว้ในหะดีษที่ซอฮีฮ์บอกว่าอุมเราะตุนฟีรอมฎอนตะดีลูฮัจญะตันเอากอละฮัจญะตันมะอี การทำอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอนถ้าอัลเลาะห์ตะอาลาทรง กำหนดให้เราได้มีโอกาสได้ไปทำอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอน ผลบุญของการทำอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอนนั้นนะมีคุณค่าเหมือนกับการประกอบพิธีฮัจญ์ นะ หรือเหมือนกับการประกอบพิธีฮัจญ์ร่วมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การประกอบพิธีฮัจญ์นั้นดีอยู่แล้วแต่ถ้าได้ประกอบพิธีฮัจญ์ร่วมกับท่านนบีก็ถือเป็นความประเสริฐที่ยิ่งใหญ่นะเหมือนการละหมาดนะการละหมาดก็เป็นสิ่งที่ดีละหมาดญะมาอะห์ดีอยู่แล้วแต่ถ้ายะมาอะห์กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ย่อมเป็นการละหมาดญะมาอะห์ที่ยิ่งใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะการประกอบพิธีอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอนมีคุณค่าความดีเหมือนกับการ ประกอบพิธีฮัจญ์หรือการประกอบพิธีฮัจญ์ กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขอตอบสลาว่าเราได้มีโอกาสได้ไปประกอบพิธีอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอนแต่อย่าไปเข้าใจผิดคิดว่าใครได้ทำอุมเราะห์เดือนรอมฎอนแล้วไม่ต้องทำฮัจญ์ไม่ใช่นะครับนะแต่พูดถึงคุณค่าเรื่องการประกอบพิธีฮัจญ์นั้นก็ยังคงวาญิบสำหรับเขาถ้าเขายังไม่ทำนะครับ ต่อไปสุดท้ายที่จะกล่าวถึงวันนี้ก็คือเรื่องของ การ เลี้ยงอาหารละศีลอดแก่ผู้ที่ ถือศีลอดนะครับการเลี้ยงอาหารละศีลอดบางคนอาจจะเข้าใจคิดว่าการเลี้ยงอาหารละศีลอดต้องใช้งบประมาณมากมายใช่ไหมครับจริงๆแล้วการเลี้ยงอาหารละศีลอดก็คำว่าอาหารละศีลอดหมายถึงอาหารคำแรกที่เขา ใช้เพื่อการออกจากการถือศีลอดนั่นเองอาหารอิฟตอร์นะเพราะอาหารที่เขา ทานเข้าไปเนี่ย ตามสุนนะท่านนบีนะครับท่านนบีก็จะทานอินทผลัมสด ถ้าไม่มีท่านก็ใช้อินทผลัมแห้งถ้าไม่มีท่านก็ใช้น้ำเพราะนั้นอะไรก็ได้ที่ทำให้ คนถือศีลอดอยู่ได้ละศีลอดอาหารละศีลอดตรงนั้น อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้รางวัลแก่ผู้ ทำการเลี้ยงอาหารละศีลอด เหมือนกับได้รับรางวัลเหมือนกับผู้ที่ถือศีลอดนะดังที่ปรากฏในหะดีษท่านนบีนะครับนะเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ที่บันทึกโดยอิหม่ามอัตติรมิซีนะท่านบอกว่ามันฟัตตรอซออิมัน กานะละฮูมิสลุอัจริฮิฆอยรอันนะฮูลายุงกิซุมินอัจริซออิมิชัยอา ใครที่ได้เลี้ยงอาหารละศีลอดแก่ผู้ที่ถือศีลอดแก่ผู้ที่ถือศีลอด นะเขาก็จะรับรางวัล เหมือนกับรางวัลของผู้ถือศีลอดโดยที่รางวัลของผู้ถือศีลอดก็ไม่บกพร่องแม้แต่น้อยหมายถึงว่าได้เท่าๆกัน นั่นคือเป็นโอกาสดีซึ่งการเลี้ยงอาหารในช่วงอื่นก็เป็นผลดีนะมีความดีนะอัลเลาะห์ตะอาลาส่งเสริมและท่านนบีก็ส่งเสริมให้เราทำการเลี้ยงอาหารแต่ถ้าเราเลี้ยงอาหารอิฟตอร์แก่ผู้ถือศีลอดนั้นนะมันมีความดีความประเสริฐยิ่งกว่าการเลี้ยงอาหารในช่วงอื่นหรือในเวลาอื่นนะครับนะ เพราะนั้น มี หะดีษท่านนบีได้กล่าวถึงนอกจากว่าการเลี้ยงอาหาร ละศีลอดแล้วก็การเลี้ยงอาหารอื่นๆแก่คนที่ถือศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนก็เป็นผลดีเหมือนกันก็เป็นความดีเหมือนกันเพราะส่งเสริมนะแต่ว่า ในหะดีษแรกหะดีษนี้กล่าวถึงว่า อาหารละศีลอดแต่ถ้าเพิ่มอาหารอื่นไปด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะท่านนบีบอกว่ามีคนถามท่านนบีอายุนอิสลามีค็อยรนะก็ถามท่านนบีว่าอะไรในอิสลามเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่ต้องการการแนะนำให้ท่านนบีแนะนำให้เขาได้ปฏิบัติท่านนบีก็บอกว่ากอลาตุดอิมุตตอาม ก็คือการที่ท่าน เลี้ยงอาหารในเวลาปกติก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเลี้ยงอาหารรอมฎอนก็ยิ่งมีความประเสริฐนะความดีเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะวะตักรออุสสลามอะลามันอารับตะวะมันลัมตะอาริบและก็การกล่าวสลามแก่ผู้ที่ท่านรู้จักและไม่รู้จักอันนี้ก็ท่านแนะนำซอฮาบะห์ท่านให้ทำความดีและก็หนึ่งในความดีคือการเลี้ยงอาหารแล้วก็ถ้าเลี้ยงอาหารในช่วงรอมฎอนก็เป็นการเลี้ยงอาหารที่มีความประเสริฐยิ่งครับนี่คือความประเสริฐของเดือนรอมฎอนนะที่ปรากฏในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขอต่อตะอาลาว่าให้เราได้มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอน ให้ตลอดรอมฎอนแล้วก็ได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความดีแล้วก็ได้กอบโกยเอาความดีและความพิเศษที่มีอยู่ในเดือนรอมฎอนนะให้ มากที่สุดถ้าจะมากได้เพื่อจะเป็นเสบียงกับเราจะไปสู่อาคิเราะห์ไปพบกับอัลเลาะห์ตะอาลาในสภาพที่องค์ทรงพอพระทัย อามีน สุดท้ายก็ ขอ ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้พี่น้องทุกท่านได้ รับความดีของรอมฎอนกันทุกคนด้วยอามีน أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.